สวัสดีค่ะ ก็คือไลฟ์เนี้ย2วันติดนะคะ งานพรีเมียม งานเกรดขึ้นห้างเลยทุกคนค่ะแต่ว่าการ Live สดเป็นสิ่งที่สำคัญ การที่ออกมาเจอลูกค้าบ่อยๆ ก็เท่ากับว่าเขาจำเราได้ และโอกาสการขายจะตามมาทีหลังเอง แต่พอโควิดปุ๊บขึ้นไปแบบ130,000 140,000คนเข้าดูอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมีทุกคอลเลคชันคือหมดหมดเลย แล้วเรารู้สึกว่าชุดนอนที่เราขายมันยังไม่ตอบโจทย์สำหรับแนวเป็นคนที่ค่อนข้าง detail เรื่องการนอน เพราะโทรศัพท์มือถือเราต้องชาร์จแบตเลยให้มาใช้วันถัดไป คนเราเป็นจิตใจมีร่างกาย เราก็ต้องการความ fresh ความสดชื่นในวันถัดไปเหมือนกัน จริงๆ คือตั้งใจทำเป็นอาชีพเสริม คิดแบบง่ายที่สุดเลย ขายไม่ได้ก็ใช้เอง ใน packaging ของแนวมันจะมีคำว่า Lovely Night ชุดนอนที่ใส่แล้วมีความสุข ก็คือใครไม่มีความสุขอย่างน้อยฉันเนี่ยมีความสุขที่ได้ทำนั่นก็คือจุดเริ่มต้นคือมีเงินทุนน้อยก็ไม่เป็นไรก็คือสู้ไปเรื่อยๆ ช่วงเริ่มแรกเนี่ยต้องศึกษาใหม่หมดว่าทำมาจากอะไร sensitive ยังไงดูแลยังไงนะคะแล้วก็หลังจากนั้นคือกลายเป็นแบบระบบที่รีดทุกตัว QC ทุกตัวท้ายที่สุดแล้วคือรูปแบบธุรกิจมันเกิดมาจากเราได้ลองผิดลองถูกจนสามารถถ่ายทอดไปให้น้องพนักงานได้ แตกต่างที่สุดคือเนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์ที่เราคัดมาเนี่ยมันจะเป็นโพลีที่เนื้อละเอียดมากๆ ที่สำคัญที่สุดคือมันมีเส้นใยสแปนดิกทำให้เรายืดหยุ่นเมื่อ2ตัวนี้มารวมกันโพลีวิสแปนดิกเนี่ยผลลัพธ์ที่ลูกค้าจะได้ก็คือนุ่มเบาสบายค่ะอายุการใช้งานก็ค่อนข้างยาวนาน ใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ อันนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยเพราะน้องเขาจะไม่ขึ้นขุยไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ ส่วนมากก็จะเป็นทางวัย 30 ถึง 50 ที่นิยมที่สุด ผู้หญิงประมาณ 70% ผู้ชายประมาณ 20 ปัจจุบันมี 6 ไซส์ค่ะ S ถึง 3XL ตั้งแต่อก 38 ถึงอก 48แต่ว่าการ Live สดเป็นสิ่งที่สำคัญ การที่ออกมาเจอลูกค้าบ่อยๆ ก็เท่ากับว่าเขาจำเราได้ และโอกาสการขายจะตามมาทีหลังเองทำจนวันนี้ไม่ซื้อไม่เป็นไรไลฟ์ใหม่ สิ่งที่นาจะทำแล้วก็ยึดมั่นตลอดคือ จะพาตัวเองไปที่ที่มีโอกาสขายของผ่านการเล่าเรื่องผ่านเบื้องหลังให้เขาเห็นว่าแนวมีความตั้งใจในทุกการทำงานจริงๆ ตอนที่ไลฟ์ครั้งแรก 40 คนค่ะ แค่นั้นจริงๆ ขายทั้งไลฟ์ได้หลัก10ตัว แต่ปัจจุบันบางไลฟ์ก็1,000ตัวก็มี แต่พอโควิดปุ๊บขึ้นไป 130,000 140,000คนเข้าดูอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมีทุกคอลเลคชันคือหมดหมดเลย 3.5 ล้านในปีนี้ค่ะเพิ่งจะแตะถึงเมื่อไม่กี่เดือนนี้เอง แนวว่าสิ่งที่ทำให้มา Lovely Night มาถึงทุกวันนี้คือความจริงใจคำเดียวเลยค่ะ จะไม่พูดอะไรเกินจริง หรือแบบโฆษณาเกินจริง ตอนนี้ชุดนอนของแนวอะเริ่มที่จะไม่ใช่แค่ชุดนอนละพยายามทำให้เหมือนชุดนอนของเราไปอยู่ในโอกาสต่างๆ เช่นแบบอาจจะเป็นของขวัญแต่งงานของขวัญวันเกิด อยากพัฒนาการนอนแท้จริงแล้วการพักผ่อนคือพื้นฐานของการใช้ชีวิตในวันรุ่งขึ้น อยากให้ทุกคนแบบหันกลับมามองแล้วก็กลับมารักตัวเอง เหมือนเป็นการให้รางวัลตัวเองด้วยชุดนอน